ดีสบายดี
โดยโดยโดย
นั่งอยู่ลุมก่อนมื้อนี้
บ่ได้มาหาพ่อตู้เมื่อวานนี่
โตผู้ใดเด้บัดนี้อืมคือสิม่วนแท้
ฮัลโหล เฮ็ดพี่ช้างนะหันน่ะ
ตู้
นี่เห็นบ่นี่
ไปเออไม่คำ
เห็นบ่เห็นบ่มาลงคลิปอีกนี่
สบายดีเด้อ ใช่พ่อตู้
เพิ่นเว้าหยัง
เพิ่นเว้าหยังพ่อตู้
เห็นบ่
เพิ่นว่างแล้วพ่อตู้
แหน่เพิ่นวางเลย
เอาแล้ว
ใส่เครื่องฝากพ่อตู้
ให้แล้ว
เออ
เพิ่นอยู่งานบ่คือว่าได้ยินแต่เสียงตู้เสียงเพลงอะนะ
บ่นะ ประเทศพี่ช้างเด้ อันลูกมันบ่สำบาย
โอ
มันยังเปิ้ดตู้อยู่เบิ่มๆอยู่
เอาเลย
ประชาติแม่แม่น่ะสิโทรสิโทรบอกกับพ่อในเด้อลูกไข่น่ะมันจะม่วนบ่นี่ เป็นหยังบ่เอาเบียร์มาเย็นอีก
ลูกมักม่วนจักบ่
มักม่วนแต่ๆลูกไข่อยู่ ไปใช้มันนี่บ่ได้ไปใช้แล้วลูกไข่ เปิดเปิดตู้อยู่เบิ่มอยู่โอ้ย
เออ <laughs>
ชาติมันงามบาดนี้ อืม
เปิดตู้ฟังเพลงคลายเครียดบ่
อืม
แม่นหยังข้อยปลด YouTube ก่อน
เปิด YouTube
บ่ใส่หูฟังเด้
อืม แสดงว่าใส่อันนี้ก็ใส่บลูทูธแล้วพักมันบ่ได้ยิน
อืม
หือ
อ่า ในใช้อันยาอันนั้นนั่นพี่ช้างก็อัน อันนั้นเจ้านั่น
ฮะฮะ เป็นหยัง
บ่าวนี่เรามาลงชิปนี่นะนี่เห็นบ่นี่
ยาเพียง
เจ้าว่าอันอันนั้นนะอันกาแฟนั่นกาแฟสุขภาพนั่น แม่นหยังมันเป็นหยังอันโทรศัพท์จะมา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 อยู่ในนั้น บ่ แม่นเขาจองแอลอยู่บ่มันจะมับมับอยู่นี่นะ
<laughs>
ฮ่าน เฮ็ดพิชังอันนี้นะ บ่เจ้าเฮ็ดพิชังอันนี้นะ
เออมันก็เป็นอันนั้นเนาะ
ฮะ
แล้วมันก็เป็นอันนั้นสิดอกมันมันหมับอยู่เนาะหลายตาเด้เนี่ย
มันเบิ่งบ่เป็นดอก ฮ่าน ฮัลโหลฉันบ่คือว่ามวนแท้เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็คือมวนแท้ ปิดแน่ ปิดแน่เครื่องเครื่องเสียงนั่น และใช้กาแฟสุขภาพนั่น กาแฟอันแก้สุขภาพ เช้าเจ็บหลังเจ็บแอวนั่นนะใช้ได้นี่นั่น เอามาเบิ่งดู
ใกล้กล้องเลย
นี่ของข่อยเห็นบ่นี่
ย่ำอยู่
ของข่อยเห็นบ่เจ้าเห็นบ่ของข่อยนี่
เรื่องกล้อง คือเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนั่นเนาะ
แล้วล่ะบ่
นี่ เห็นบ่อันยาอัน สิพันข่อยนี่นี่
เออ
ดีอันแขวแมงแขวเจ็บแขวบวมนี่เห็นบ่ของข่อยนี่ในใช้อันยาอันกาแฟยา
เปิดบ่จัง
สุขแก้สุขภาพของเจ้านะนี่บ่ เออ
ฮะของใหม่
สบายดี
สบายดี
โดยสบายด
สบายดี
ี
นี่กาแฟอาราบิก้า
สรรพคุณดีหยังสรรพคุณ
อืม
กินบำรุงสายตาควบคุมน้ำหนัก
มันน่ะ
คุมความหิคุมความหิวได้ทนนานเลย
ห่วย
อืมคุมความหิว
มีน้ำตาลลด เวลาส่งกินรสหอมกลมกล่อม กาแฟอาราบิก้า
อืม ได้ยินอยู่บ่เนาะได้ยินคือได้ยินแต่เสียงเพลงแท้ เพื่อนไผเปิดเพลง เพื่อนเราเองบ่
เสียงโทรโข่งก็บ่ได้ยินเด้อ
โอ
เสียงโทร้โข่ง
โทรโข่ง
กาแฟอาราบิก้าบำรุงสายตาปวดเข่าปวดขากินแล้วสีผิว
คือ
เจ้ากระปิดเมียแน่โทรโข่งนั่น
ใสออก คุมน้ำหนัก
อยู่ใกล้ห้องการ
เออ เออ
ปิดแน่โทรโข่งนั่น
แต่ว่า มันบ่มีสัญญาณบ่
บ่ มันมันบ่ยินเสียงเจ้าเจ้าเปิดโทรโข่งนั่นนะ
เออ กาแฟอาราบิก้าควบคุมน้ำหนัก
ฮะ ออกไปแล้วบัดนี้
บำรุงสายตา กิน
บำรุง
อืม
และสีผิวใสออก
สายตา ห่วยว่าไปแต่สนใจแท้นี่เนาะ บำรุงสายตาสี
คุมความหิวทน
นี่เด้อ
ผิวออก
นาน
นี่เด้อนี่เด้อนี่อันผัวอันอยากได้อัน เช่าเจ็บแขวแขวแมงแขวไข่เพี้ยนเข่าไข่นั่น
อืม
อ่า
อืม
นี่ คอยใช้ในเช้าอลีนี่เด้อนี่หมู่เจ้าต้องการเลย โทรมาหาข่อยข่อยสั่งให้ได้อันนี้นั่น หากบ่แม่นของข่อยดอกของเขา
อืม อืม
ข่อยชื่อเอาน้ำเขาอันนี้นั่น
อืม
ข่อยชื่อ อันนี้นั่นแปลว่าอันกองหนึ่งในแสนเช้าแสนเช้าพันกีบ
ตลอดหนึ่งเนาะ
กุ้มค่าได้เด้อ
อืมมันสิ
ข่อยนี่เจ็บแขวนี่ว่าสิไปถอนแล้วนี่
มันเสียงโทรโข่งแม่มันบ่ได้ยินเด้อ
แล้วค่อยมาใช้อันนี้เรามีเริ่มถึงบ่ถอนอันถึงบ่อนเจ็บบ่ปวดหยังค่อยก็เลยอย่าเลยตะกี้ค่อยว่าสิไปถอน แขวค่อยนะค่อยไปถามแล้วอยู่บน
อืม
อืม
อันคลินิกบนอันถอนแขวนั่น ไปถามเลยหลายปานใดว่าลูกเอ้ยอัน
โอ้
พ่อเจ็บแขวเนี่ยเขาก็เอาแป้งเขาไปหนีบครัวอย่างเงี้ย แล้วเราเอายาใช้บัดนี้
อืม
ยามันเป็นน้ำจากใช้ดอก ใช้แป้งนั่นใช้ชำลีแล้วเขาไปแปะใช้อมเมียนเด้อพอเด้อว่าซั่น
อื ม
เพื่อนคือกันกับเฮาหยังนี่ได้
บ่เออ
อันยาอันนั้นก็ดีพอแล้วได้ ก็อมไม่ทันแล้วบัดมันลำลายพดออกจากเจ้าเพิ่นชวาแล้วย้อนยานั่นน่ะ
อืม
ทมบ่เบื่อบ่โอ้ยบ่เบื่อไผสิใช้ปากเราอ่ะ
อืม
อืม
อีกจักชาห้ามื้อเด้อเราอ่ะ
เนาะพ่อตู้
ปะ
เจ้าจะมาถอน
เออ
อื ม
เพราะว่าให้หากมันนั่นเปื่อยซะก่อนเราอ่ะ
อืม
จังถอนออกมันจังสบายเราอ่ะอันนี้นี่มันยังแน่นอยู่เราอ่ะเราเอาแปรงเราคุยๆบ่งอีกจัก
อืม
เออ
ชามมื้อไปหาห้ามื้อข้าเจ้าเจ้าข้าวเวียกข้างานก็ห้ามื้อเราจะมาถอนออก
อืม
มันดึงออกสบายเราอ่ะอันนี้เราแปลว่าเฮาอันหากมันบ่ทันเปื่อยเนี่ยมันอยากเสียตาได้เราอ่ะ
อืม
แม่นแม่นแม่นแล้วเนาะ
เราว่าชีได
อืม
เราก็บอกเขาจะดอกแปลว่า
เออ
เนาะพ่อตู้
เจ้าถอนนั่นเดี๋ยวนี้นะมันอยากปวดจักหน่อยแล้วมันอยากเสียตาเราอ่ะ
อืม
คันว่ามันเปื่อยมันอันนั้นนั่นเองมันน่ะมันมันก็เช่าบนบนอยากเสียไปไหนเราอ่ะ
อืม หมดแล้วปะ
อืม
บัดอย่างนี้นั่นคือเพิ่นจ่ายอันยาที่พันเนี่ยเช่าแขวแมงแขวไข่แขวบวมมิ้นปากมิ้นคอนั่นตัวเองเลยสั่งเอายาที่พันอันนี้
โอ
โดย
ปะ
้
เงินดำแสนชาวว่ะไปถอนอยู่หันหกแสนพันบาทเนาะหกแสนป่าย
แม่นเลย เออพันบาทแล้วนะฮะ
แล้วเราไปโทษใช้เล้าบ่เนี่ยเช้านี้แหล้ว
สาวผู้โทมกี้นี่เนาะ
โดย
เช้าคำเนี่ย
อื
เออ
ม
คำว่ะโดยเราว่ะเอายาอันที่พันเจ้านำคอยอย่างนี้เจ้าว่าว่าดีอันแขวแมงดีเพ้นแขวไข่แขวบวมแม่นอะไรบ่อยู่ตามบริษัทเขาว่าแม่นหลีแล้วว่ะข่อยก็บ่ได้ใช้ข่อยก็บ่ได้เจ็บแขวเราอ่ะเราก็ว่าเชื่อแจ้งชื่อเนาะเว้าให้ฟังขัง
อืม
อืม
นะเอาหลายไปได้ราคามันแสนเช้าเราอ่ะ
อืม
เอาเอามาให้ข่อยนะจะกองมาเอาเจ้าอยากได้บ่อยากได้แล้วอยากได้แล้วข่อยสิส่งเงินพี่ช้างเงินมาให้ส่งเงินแนวเฮาฝากเงินน่ะนะ
อืม
โอ้เลขบัญชีเนาะ
เออเลขบัญชี
อืม
เอาอันชบูนี่เด้อข่อยว่ากับมันแป้งทุพันแน่
อืม
เออเราพอดีช่องแสนชีเราอ่ะเออเออช่องแสนชีก็เอามาว่ะ
โดย
ก็ออกไปตลาดเชโนแล้วก็พากันเงินไปให้เรา
อื
ได้มือหนึ่งมือสองมาแล้วว่าฮอดเชโนเลยเด้อเราอันเครื่องของเจ้าแป้งทุพันกับชบูนั่นไปเอาโลดเราเอาเลยชิดอยู่ในวงเวียนเชโนเราอ่ะ
ม โดย
อืม
โดย
ตัวเองออกไปแล้วก็โทษใช้เราเลยเราก็บอกเขาแล้วเขาก็เอาออกมาละเอามาเมื่อนั้นครับตอนประมาณบ่ายโมงนี่แหละบ่ายโมงกว่าๆนี่แหละมาฮอดเที่ยงหน้าแล้วก็มันจะเจ็บอยู่ได้มันปวดอยู่ได้แขวนี่
อืม
อืม
แล้วก็มากแล้วก็บีบอันแปรงนี่ออกไปใช้แปรงอันนั้นแหละมาแล้วก็ถูแล้วบัดนี้เราบอกว่าชุดใช้ลายเด้อแล้วว่าตัวเองก็ไม่ได้ใช้ลายดอกถูพองมันขนาดมัน
อื
ไปแปะใช้บ่อนั้นอันแขวอันมันเจ็บนั่นคือ
ม
เตะใช่ไหม
ว่าเย็นเขาจ้อยเขาในอันนี้ในแขวนั่นเอาแล้วมันสิดีอีหลีบ่หรือว่ามันเป็นอะไรวะนี่ก็อมอยู่หั่นแหล้วบัดนี้
อื ม โดย
อืม
อมมันแปลงทุพันนั่นอม
โดย
ก็มันนอนอมอยู่แหละมันน้ำลายออกลายอันนั้นหลายกระทมทมจนมันเบิดนะ มันเปื่อยจนเบิดในในปากเลย
อืม โดย
มานอนบัดนี้คือกลางคืนมาหลังเทื่อนั้นเฮานอนดึกแล้วมันปวดนะ
เอ
อืม
แบบว่ามุบมุบมุบในแขวนั่น
อ โดย
ฮักแต่ว่ามื้อนั้นก็ยังบ่ได้อันไปมื้อเช้ามาบัดนี้แต่เก่านะมันหมุนเครื่องหมุนหมู่มันน่ะนะ
โอ
มันค้นมันน่ะมันดอนเนาะมันดอนแล้วมัน มันสูงกว่าหมูบัดนี้มันดอนขึ้นนั่น
อืม
แม่นๆๆๆ
บัดนี้มื้อเช้ามายำมึง เอาเพียงกันกับหมู่แล้วบัดนี้ยำได้แล้วบัดนี้คุ้งกันกับหมู่แล้ว
เอาเลย เอาเลย
เออ
โอ้ มันเช้าเลยละวะนี่วะมา
เนาะพ่อตู้
มากินข้าวบัดนี้ กินข้าวก็ยำมะเบื้องมันเจ็บนี่
โดย
ลองยำเบิ่งมันเจ็บบ่
แต่เก่านี่ยำบ่ได้
ลองยำเบิ่งบ่เจ็บเนาะ
เออยำบ่ได้แต่เก่าน่ะมันเจ็บนะมันปวดเนาะมันยำ
เออ
อืม
ได้บัดนี้เอาแล้ว ยำไปรถ มื้อเช้ามารถอันมื้อใหม่มานะ บ่แม่นมื้อเช้ามื้อแลง
โดย
มื้อแลงมาลุกขวาออกกัน แค้วนั่นบ่อนนั้นมันเจ็บนั่นมันขวาออก โยใหญ่เติบได
อื
อืม
อยากช้ำมิดเข้าไปแล้วหักดำคือกันครับมัน
ม
ยังเลยนั่นแค้วอันมันขวาออกนั่น
เออ
เออ
มาตัวเองก็ เอาอัน คนตีมาทับเบิ่งโอ้ย แค้วมันมันมันเน่าเนาะเขาสิว่าแค้วเน่า
เออ
อื
โดยๆๆ
ทับรถอ่อนๆนะแค้วนะครับ
ม
เอาคนตีไล่เลยโอ้ยเฉพาะมันจังเจ็บไปแล้วว่ะ
เนาะพ่อตู้
อืมมันเจ็บน้ำมันนี่ว่ะมิดเท่ากับมือนี่ไดเลยบ่
อืม ป๊
เออ
บ่ได้คุยบ่ได้หยังบัดนี่น่ะ
า
จักมื้อประตูจักมื้อใช้ใช้นี่เห็นผลนี่
แน่เลย ตะกี้นั่นไข่แล้ว ในแก้มนี่ไข่เพนแก้วนี่ก็ไข่โลอยู่บนมันบนมันเจ็บนั่น
เออ โดยๆ
อืม
จนว่ายำยำ ปากปากเขายำนี่ก็ยำบ่ได้คุ้งกันบัดนี้ของมันตัวนั้นมันหมุนแม่นเด้
มันเจ็บแม่นบ่มัน แขวมันนูนไว้อยู่เนาะ
เบื้องเบื้องมันเจ็บนี่นั่น
อืม
เดี๋ยวนี้โอ้ย
อืม
สบายเขาอยากยำเบื้องมันเจ็บนี่กับเข้าน่ะก็สบายโลดบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังนี่นี่นะ
<chuckles> เนาะพ่อตู้
เออ
อืมแต่กี้น่ะโอ้ยจะมันกับมันเวรจังว่าคันว่าไผเจ็บแขวเจ็บแขวแมงแขวนั่นน่ะที่ถือกะลีอันนี้นั่น
อื
อืม
จับชาตัวเองนะ
ม โดย
อืมจังซั่นดอก
ไปเจ็บแขวปวดแขวบ่อยากถอนแขวเนาะ
อืมคำบ่จักทอนจักหยังน่ะเอามาใช้รถอันนี้น่ะโอ้ยราคามันก็คุ้มค่า
โดย เนาะพ่อตู้
แต่
แสนซาว
แชนชาว
จักเดือนสิเบิดนี่
เราเว้านั่นตามผู้เราใช้แล้วนั่นเราว่าหกเดือนพุ่นจังได้เบิดโธ่
เออ <chuckles>
เออ
ช่องห่อนี่ได้กุ้มปีมันบ่สิบสองเดือนโอ้ย
แม่นแหละ
ราคาแชนไป
สอง
นี่มันชาติช้ำกันกับ
ใครกว่าอันมาซื้ออันนี้ก็
ช้ำได้ชื่อๆกันเลยกุ้มค่าช้ำนั้นอะไร
<laughs> แม่นเลยเนาะ
เนาะพ่อตู้แม่นแหละ
ค่อยบีบออกมานี่ก็
เออ
มันสิหลายเพียงนี่ นี่มันบีบออกมาน้อยนึงนี่บีบปลอดเอาหน่อยนี่นี่
อืม
แล้วก็
อื
เอา
ม
แป้งเฮามาต้อยเอาเลย ไปใส่โอ้ยไปชุถูแควนี่พองมันเต็มปาก บ่ได้ว่าหอมเทิงหอมเทิงเย็นนะ
อืม หอมบ่ เออ
อื
มันก็คักแล้วซั้นเนาะ
ม
อันนั้นแล้วของค่อยชื่อมากระโดดหาผู้ใหญ่ชำนี้เราก็ยังอยู่คือเก่ามีแต่ถูตัวนี้
<laughs> ปะแล้ว
บ่ได้ถูตัวนั้น
อืม
ตอนนั้นน่ะ
ปะแล้วปะหมนั่น
<laughs> เจอของดีเข้าไปแล้วลืมเนาะ
เฮ้ยเพิ่นว่าอะไรใหม่ลืมเก่าเนาะประตู
ฮะ
โอ้ตัวนี้ดีกว่าเด้อซะเนาะ
ได้ใหม่ลืมเก่าเพิ่นว่า
เออเออได้ใหม่ก็ลืมเก่าเอาคือกันกับเมียข่อยเอาแล้วก็ได้เอาใหม่แล้วก็ลืมแล้วเดี๋ยวนี้นั่นผู้
เนาะ
เนาะประตู
ปะ หากระปะนี่ยังไม่ลืม
ยังบ่
กันไปได้
เออ
ทันได้ใหม่
ผู้ใหม่แล้วโอ้ยคือหาก็บ่เห็น
เออ ยังบ่ทันได้ผู้ใหม่เนาะ
ลืมเลยติประตูลืมสนิทเลยบ่
เอาแล้วอันนั้นแล้วค่อยว่า
อันบ่ อืม
แต่กี้ว่าเว้ากันกับอันมีผู้อันเว้าผู้ชาวให้ตู้เจ้าเอาเมียแล้วบ่ยังตัวเองว่าเจ้าสิเอาบ่เอา
อืม
เอาแล้วค่อยสิเอาเบอร์ผู้ชาวให้ว่าซั่นนะ
อืม
เอามาโลดว่ะ
โดย
ช่วงเบอร์มาให้บัดนี้เบอร์มาให้แล้วก็โตก็คุยแล้วบัดนี้คุยว่านั่นแหละพออยู่ผู้เดียวเจ้าอยู่กับไผอยู่ผู้เดียวนี่นะอยู่รักสามนี่อยู่บ้านนั่นพี่ชัง
โอ้ก็บ่ไกลปานใดเนาะประตู
เอาแล้วไกลพี่ชังว่าสิไปมื้อนี้ได้กันเว้ากันกับผู้ชาวนั่นว่าสิไป
เออ
บัดนี้พังไปพังมาเว้าตะมิดน่ะก็ถูกต้องปองดองเว้าคักแน่อยู่ดอกผู้ชาวก็ดีเว้าไปเว้ามาโลดไม้ออกไม้เข้า
อืม เอาเลย
ไม้ออกไม้อันเข้าอยู่เอาแล้วมันเว้าได้ได
เป็นจั่งใดบาดไม้ออกไม้เข้า
ปานหันน็อตเนาะประตู
บ้านนี้เรามันก็มีอยู่คนลืมกันกับในบ้านเขาน่ะ
อื มโดย
โทษแค่หมอนั่นโอ้ยว่าผู้ชาวจังชั้นบ่ว่ายายายาเพิ่นจะว่ายายาโลดยาโลดบ่บ้าก็ยายาเอาผัวแล้ว
อืม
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 อยู่ยาก็ยาแล้วว่ะว่าว่าค่อยเว้ากับเพิ่นจังชั้นสิมันมันค่อยเว้าบ้านเขานั่นเองนะเว้านั่นสำคัญกับบ้านบ้านทานอันนั้นแหละ
อืม
เนาะประตู
ถ้าอันนั้นอย่าเอาเด้อชาวนั่นเขารู้จักแล้วเขามาในืเถียงข่อยนี่ยาเขา
อ ม
โอ
ว่าคนหาเงิน
้ อืม
ข่อยก็บ่ข่อยบ่ข่อยบ่เว้าชื่อผู้นั้นผู้นี้นั่นผู้
โดย
หากเขาบอกข่อยคนบ้านเขานั่นนะ
อ่าเนาะ อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็เราได้
อืม
เขาว่าเออยาเขาว่าคนผู้นั้นละยาโล
รู้แล้วเนาะ อืม
คนหาเงินเขาโยก
โดย
โอ้หาเงิน
คนหาเงินนี่มันก็บ่ได้แล้วเฮ้ย
แม่นแหละ
แม่นแล้วประตูเอ้ย
มันบ่คืออัน หาผัวได
แม่นแม่นแม่น
คันผู้หญิงหาผัวจะหัวหาเงินน่ะคืออยู่อันนี้บ่บ่แม่นผู้หญิงหาผัวผู้หญิงหาเงิน
หาเงินอย่างเดียวเนาะ
โดย
เว้าจำมิดนั่น
อืม
ยังชี้ในใดค่อยว่าเรื่องอันฮีตของชมประการบ้านเจ้านั่นบ่เจ้าเอาเงินสิบห้าล้านบ่แม่นสิบห้า สิบสามล้านนะ
อืม
มาที่ไม่ค่อยแล้วก็สิมันโลด
อื
เออ
เอาเลย
ม
ค่อยอันค่าบันทึกบันทึกกันพ่อบ้านน่ะสามล้านค่าดองค่อยน่ะสิบล้านบ่มีหมูมีไก่หยังดอกว่าซั่น
โดย อื
อืม
ม
บ้านนี้เราค่อยบัดเรื่องกับบ้านเขาน่ะบ่เคยคนผู้นั้นผู้นั้นเขาบ่รู้จักกันเดียวคงบ้านเดียวเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
โดย
เป็นจังได๋เฮ้ยมันว่าว่าให้เฮาเอาเงินไปให้มันสิบสามล้านแล้วมันสิมานั่นโลดไผเขาว่าผู้นั้นผู้นั้นโอ้ยผัวมันนั่นกันตัดอันหัวทิ่มใส่รถอันสิบล้อนี่นั่น เต็มรถนั่นเขาว่า
ว้า
แต่หัว
<laughs> สิโหด
โหดแท้พ่อตู้
ครัวมันนั่นก็ดีว่าโธ่
แท้มันจะ รถถึงบ่ได้สิบล้อ <laughs> โดย
เว้าปานนั้นนี่ปาเธอบ่จักไทยบ่จักลาว
โอ้
เอ
เออ
เอามันนั่น
อ ป๊าเต๊อะ
ชี้หนาโธ่
คือสิมาหลายแท้
คันเว้าปานนั้นแล้ว เขาก็บ่จักเอาถึงมวลแล้วยายาเขาอ่ะมันหาเงิน
เออ โดย
มันอย่างนี้แหละเจ้าน่ะมีเงินมีคำพอได้ใช้ได้ชอยนั่น
อืม
โว้ย
อืม
เว้านั่นนั่นก็บ่เอาบ่เป็นแหละตัวเองว่ายาแหละยาโลดเขาอ่ะบ่เอาบ่เอาก็ยาเขาอ่ะ
เออ ใครเนาะใครแต่มีผู้
เขาว่าที่นั่น
ใครแต่มีผู้มาบอกก่อนเนาะตู้เนาะ
คือกันกับอันพวน
อืม
ว่าว่า ลักชามนี่แหละอันนี้ก็บ้านเขาเองเปล่าบ่แม่นเฮาว่าว่าอันคนผู้นั้นเป็นอันนั้นนี่ของคนบ้านเขานั่นคนผู้นั้นเป็นอย่างชั้นอย่าง
อืม
เขาฮู้ว่าได้บ้านเดียวกันเนาะเป็นอะไรอะไร
ชั้นใดเขาอ่ะ สิเอาก็เอาเขาอ่ะก็บ่ตีดอก
อืม
อืม
เพิ่นก็บอกแหล้วเนาะ
ลางเทื่อเขาเปลี่ยนนั่นนิสัยใจคอใหม่ก็มีว่าบ่ได้ได้ลูกได้ผัวแหละคันว่า
อืม
อยู่ตามมันเฮือนตามชานเขาแล้วโอ้ยบ่เป็นตาแล้วเขาว่าสินะโย
อืม
อืม
คันว่าได้นั่นก็มันเปลี่ยนได้ใครอยู่ไหน
อืม
ลางคนเอาเว้าความคืออะไรเอาออกแต่ห้าน
โดย
เขาเขาเคยเป็นรีสอร์ทมาแต่เก่าแม่นบ่
โดย
เอาออกมาแล้วก็ปะตัวนั้นมันอยากได้ครอบได้ครัวอยากมีความอันนั้นนะ
อืมแม่นแล้ว
อืม
อยากกินอยากย่ำแล้วก็หลายคนก็เป็นอย่างนี้เด้นี่
พ่อตู้เอ้ย อืม
มันก็บ่แม่นเด็กน้อยมันก็นายพันพุ่น
แม่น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 
โดย
นี่ก็ออกมาแต่ห้าน
อ
เออ
มาแล้วก็
ืม
เป็นเรือนเป็นชานได้ลูกสามสี่คนน่ะได้ลูกไผ่ลูกเขยเลยนี่มันปะได้เด้
นี่ นั่น แม่นแล้วเนาะแม่นแล้ว
มามันก็เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหยังใหม่นะ
แม่น
โดย
บ่ให้ผู้บ่าวพัวพันกับมันนั่น
เออ
อื
ผู้ลังคนบัด
มอืม
อันมาหอดเฮือนละลังคนก็เปลี่ยนเปลี่ยนออกหอกยังจื้ออยู่เนาะเบอร์ผู้บ่าวก็โทรหากัน
<chuckles> แม่น
แม่น
ก็บ่แม่นสิโพให้ผัวอันฮู้จักนี่นะนี่
หลักโทรบ่
อยู่รักเช้านี่ค่อยสิเว้าไปสั่ง
อื
ค่อยโทรไป
ม อือ ๆ
เออมาค่อยสิลงไปลัดเจ้าว่าจังซั่นสิมื้อนั้นค่อยโทรไปผู้ชายที่หับฮัลโหล
เออ
อยู่ไสเนาะข่อยอยู่หันอยู่นี่โทรมาหยังข่อยว่าโทรหาเช้านั้นอยู่ไสข่อยว่า
เออ
เอออยู่ในนี่แล้วเมียข่อยเราเออเมียเจ้าขอโทษเด้อตัวเองว่าเราอันเคยเว้าน้ำข่อยละเราหาเมียให้ข่อยแท้แท้มันเองนั่นคันข่อยบอกว่ามันสิลงมาหาข่อยได้
อืม
อื
เออ
อีนั่นน่ะมันเว้าข้างในนี่นะอยู่หลักเช้านี่นะ
ม อา
พอสิหาเมีย
เนาะ
จากบ้าน
ให้แท้
พ่อตู้
หันเห็นบ่แล้วมันยิงนั่น
ตัวเองเนาะ เออ
คือกันกับอยู่อันอันนี้แหละอยู่ปากช่องอยู่อันนี้อันนี้นั่นค่อยเบิดหลายแหละนี่บ่บ่แม่นเบิดเงินละเบิดบัตร
เบิด
เบิดบัตรมาได้มือหนึ่งช่องเนาะเอ้ยอันอ้ายเอ้ยอันขูดบัตรให้แน่แม่
เลย อืม
อันบ่มีเงินอยากโทรหาไอ้แม่นี่อยากบอกไอ้แม่สิมาหาเจ้านี่มันก็บ่นึนะแนวเฮาจะไข่นะสิมาหาเจ้านี่ว่ะ
เออ <laughs> อ้างอ้างว่าสิมาหาเราโลดเนาะ
เออเงินดับสิบพันเฮามาขูดให้ขูด
อืม
เออ
แล้วก็บิดจัดแหละพูดแล้วจนเบิดเงินนั่น
เออ
พูดบัตรชามมือแล้วมันว่า
อืม
โอ้ยแล้วบ่เว้าชาวอีแม่ก็โทรก็บ่ติดแล้วเบิดแล้วเงินนั่นขออีกว่าอายเอ่ย
เอาเลย โทรบ่ติดก็หมดเงินเนาะบัดนี้
ขอให้อีก เห็นบ่ชาวบ้านคอก
เออ
ได้ได้อยู่
เราไปทำงานอยู่อุบล เราเว้าเราเว้ากับข่อยนั่น อัน
เออ
ลิ้นก็ลิ้นแต่ชาวเราถึงแล้วว่ะ
อืม
เว้าก็เว้าบ่คือหมู่เราอ่ะ
เนาะพ่อตู้
อืม
เออ
แล้วเราสอนได้เราอ่ะ บ่แรงนะ บัตรคู่เทนเดอร์เราอ่ะ
<laughs>
บัตรคู่เทนเดอร์บ่แรงนี่ว่ะ
เอาเลย
เออเราเว้านะโอ้ยเราว่าก็ลิ้นในกว่าเราว่า
เออ
อันชาวอันผู้ไทยบ่ชาวลาวธรรมดาเฮานี่อันนี้เว้าเว้าบ่เว้าบ่คือหมู่เราว่าบัตรคู่
อืม
อืม
เทนเดอร์เราอ่ะ
บัตรคุณให้เลยติ
บ่แรงแล้วบัตรคู่เทนเดอร์เราอ่ะโอ้ย
ผู้เลือกติพ่อตู้
จะเป็นฉันเราพังคักจังวะ
<laughs>
เอามันลงชิปบ่นี่เด้
เออ
เออน้องนี่สิแซงเราติดตามเนาะ
เออผู้ชาวบ่โทรมาเนาะ
อืม
ตัวเองบัดเปิดพังแน่ไหนๆเนาะโทรมาหยังโอ้ยบ่แรงนี่นั่นบัตรคู่เทนเดอร์ว่ะ
อืม
<laughs>
เราชอนแล้วชาวนี่นะบ้านคอนแล้วไปอยู่บุญนี่
อืม
โดยโดย
โอ้ยเราลิ้นในกว่าเราน้ำ
อืม
เรา เราเฮาธรรมดานี่เราลิ้นไผกันมีแต่ลิ้นเราถึงเรา
อืม
นั่นแหละมันจะบ่อยู่น้ำเจ้าเราอะ
เอาเลย
ฮอดโมงเมื่อแล้วมันก็เมื่อแล้วเราอะ
โอ
เนาะพ่อตู้
โอ้ตัวเอง้ว่า ผู้นี้ก็พอแล้ว
อืม บัดนี้ผู้สาวอยู่สวรรค์นี่เด้ซะพ่อตู้ ที่บ่าวเจิดหาให้